ปาดแดดเที่ยงฟ้า ผ่าก็ห้องพ่อผ่าพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วก็ส่วนปลาแพงมาเลาะป่าหาเห็ด เห็นเขาอันสวอนมาน่ะได้อยู่ ได้พอหึ ได้พอแกงหนึ่งเออแม่นแล้วแต่เก่าเฮ้ย แม่นเวิร์ดคูโพนนี่นะ
อ๋อมันพ่อมาเข้าที่เก็บกันบ่
บ่ฮู้
พ่อวันละก็ใคร
กกให้กับบ่ไกลหลายให้หนึ่ง
โอ้
สบายดีเด้อเนาะสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องตอนบ่ายตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง พากันมาหาเห็ดกับป่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิได้บ่เนาะมันหมานเด้อจ้า พ่อแล้วดอกหนึ่ง ย่างมาปุ๊บเห็นปับมัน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  โอ้ยนี่นี่ทุกคน นี่ นี่ แต่เห็นดอกเดี่ยวอยู่ในหัวโพน โอ้ยงามเด้ ดอกบักใหญ่นะ นี่ เสียมยังก็บ่ได้เอามาได้เจ้าข่อย ผูกผ้าก็ห้องพ่อผ้าพี่น้อง อืมแม่งอ่ะนะ มัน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  สิมานอาลีกับบ่มานพี่น้อง มานดอกเดียวแล้วก็หาในใส่ก็บ่เห็น มาสองคน <laughs> ก็บ่ได้พ่อจักหมู่เลย ฟ้าแล้วก็ห้องห้องตัวนี้ หักแดดได้บ่ได้คึม เบิ่งป่าบอนซอนมหาเห็ดสิประมาณนี้แหละ ย่างไปย่างมา ป๊อดโถพ่อเห็ดแดงคือสมางามแท้นี่ อืม จุ่มไปลอยอยู่นี่ โอ้ งามพูพูดอกหนึ่งสิเจ้า เห็ดแดงเนาะหรือว่าเห็ดก่อโคก จุ่มกันอยู่จะเป็นว่างามเด้ สามดอก ส่วนป้ามาเมื่อยซื้อกินเขาแล้วละมาพี่น้องบริพากันเศร้าเมื่อยเมื่อหาอัน นั่งเศร้าเมื่อยก่อนบัดนี้สิเดี๋ยวพากันลงตะกร้า คันบ่มาผัดมันอยากมาคิดในใจก็คือสิออก เบิดป่ามีเห็ดซ้ำนี่ สี่ดอก มาแล้วจ้า
นี่คอยไปมาเมื่อกี้นี่
นี่เจ้าไปแต่เช้า
สวัสดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
โอ้ยถ่ายกินแกงเห็ดสวรรค์อยู่พี่น้อง
เด็กๆของเรา
เราไปสี่ชั่วโมง
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
กะต้าขวม
เตะกระตาที่ มันบด
จนแตกบ่ดอกนะ
โอ
หมุนสะดอกบัก
้ยพี่น้องเอ
โอ
งามๆเลย
้
้ย
คักอลีกำลังว่าสิให้เบิ่ง
สาวัน มันได้หน่อยแห้งเบียงให้หมูเบิ่งอย่าเตะสิ
มาแล้วผัดสไลด์บ่โอ้ได้สี่ดอกเบิดป่านะคะ
ได้สี่ดอก เบิดป่า
ไปหมดเลย
โอ้ไปแต่ก้นน้องแล้วก็มา
โอ้ได้เห็ดปวกดอกเดียว
แต่มันดอกใหญ่ในโพนนะ
อืมไปได้นี่ใช่นี่
อยู่ในหัวโพนดอกใบใหญ่เบิ่งสิพาเบิ่งอันนี้เขาจะไปหาหัวแดงพี่น้อง เขาเอื้อลอยสวอนปุ้ย
ท่านสิตกก็บ่ตกฮือๆฮือๆนะ
อุ้ยปวกยังมีอยู่
คะแนนอันคะแนนผู้สาวก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละเจ็ดแปดสิบนี่แหละคะแนนผู้สาวตีเป็นเห็ดกันเลย
มันความความแบบว่ามันกำลังอันนั้นเด้มันกำลัง
กำลังย่อย
เก็บห้วยบ่งกับเขานั่นน่ะนี่
แปด แปดสิบแล้วบ่จักนี่นะเก้าสิบ
โอ้ยอันนี้ยังน้อยเก็บห้วยบ่งนะโพดโพดดอกใหญ่พอเฮ็ดปงใหญ่เมื่อกี้
เห็ดปวกพี่น้องออกหากจักออกอยู่ไสแหน่บ่ฮู้หอบนี่นะคันบ่อนใดที่บ่ทันได้ออกนะมันออกเนาะนี่
มันออกลำเก่าเลย
หอมเลย
อื้อคันอันบ่อนออกลำเก้าน่ะบ่ค่อยหลายนี่นะ ลงไปแถวลุ่มน่ะบ่มีเลย
ไม่ได้ใช่ยังมาได้ดอกเดียวนี่
ป้าบ่ได้จักดอกเลย ไปกับป้าเพง
แสดงว่าถ้าเฮายังบ่ออกบ่หรือว่าแนวใด
คนประมาณไปนั่น
จังหวะ โอ้ดวงบ่ดีมื้อนี้บ่ได้ไปกับดวง มียายรุ่นบ่ไปนำ
อืม
เศร้าเมื่อยก่อนเจ้าจังสิลงหาดึงกาดึงหมู่ อยู่ดีบ่มักให้คันว่าเฮ็ดออกแล้วแม่เล่นเข้าป่าให้มันเมื่อยแล้วนะ
ข้าวมอดย่างไปข้าวเดียวโอ้ยมอดกูเมื่อยได้ปะเมื่อครับ
คันพ่อเฮ็ดก็โชคดีไป
จะไปแป๊บเดียวหน่อย
คันบ่พ่อ
บ่สีก็มา
เอาบักตาลช้อหมากยังบ่พาอยู่
ก็เมื่อย ฮึมันแก่บ่จ๊ะ เอา
แกข่าวนะเผาโอข้าง
มาแต่ป่าแล้วทุกคนแล้วเฮาก็พากันลงมาตากะ หน้าจอข่อยคือเป็นแบบนี้ มาแล้วป๊าดโถแข่งฝนโลกาแท่น้ำในตะกร้านะบ่ได้มีฝนตกจนน้ำอัง จะแม่นว่าเย็นสดชื่นมากเลยอันนี้เป็นกาน้อยอีแม่ตกรุ่นหลัง
มาไก่เด้อเตะขี้ตมพระสิเด้อ
พลอยเทพลอยว่าชุบกับเบิ่งหากมัน
จ้า
เบิ่งหากกะ
เอา
ลกง่ายง่ายป้าโถ
สบายดีพี่น้อง จำกีฬาใช่
แล้วไฮนาก็คือมาต่อตะกร้าเนาะยังเหลืออันตะกร้าสามตา สี่ทั้งตาที่ลกก็คือสิปาไว้คาตานี่จ้ะ มีรุ่นอัน
สบายดีพี่น้อง
มืออื่นมือฮือก็ลงนาแล้วแล้ว
มีเงิน เงินแม่อยู่ปี
มาแล้วมันลัดธงมาแล้ว
มุ่นกันพัน
โอ้ยหาผู้เจ้าผู้ โอ้ย
เงิน
บ่ได้ยินเลยค่ะ
เงินแม่อยู่พี่
สุดท้ายถ่ายสุดอีหลีอีหลอ
ออกมาเฉย
ก้าน้อยแต่พ่อมัดนะมันกับบ่น้อยเด้พี่น้องนี่ซ้ำนี่พอดีดำออโตเอเตะอยู่มัดก้านะ ก้าพ่อยหากสัน
ซ้ำท่าเพิ่นมาโลกก้าม่วนบ่
ๆแมน โลกาปวดมาเท่าไดมือจ้างเขาเขาก็จนแบบอยากยอมดีแต่เขาเจ้าโลกให้จนแล้วนะเนาะ
แล้วนี่เขายังหาวใส่แล้ว
คันแม่นเขาพอกล้าพ่อยแบบนี้คือสิพ่นใส่ลำใส่ แต่น้าสาวเราก็ตกกะเขาอันนี้หลายพี่น้องท่าเบิ่งมือเพิ่นลกว่าสิพลอยบ่เนาะ
ฉะนั้นจะ
ปาดโถ
หมดเบิด
บักตุ่นกับอีเงิน
ตกสองสอบครึ่ง
เอิ้นเขาสิบหกว่าซั่นนี่
เขาสิบเอ็ดตกสอบหนึง สิบหกนะสองสอบครึ่ง
เบิ่งป่ามัดป่าเพิ่นมัดโคมกันนะนี่ นี่ ส่วนหลายคนส่วนหลายมักอันมัดโคมกันได้กะนะมีแต่เฮาเลยแปใส่ขาง อีแม่สอนให้มัดใส่ทางขางเลยเคย
บ่เคย พอบ่เคย
หักมัดแนวนี้ก็เป็นอยู่ นี่เด้
ต่อ
มัดละสามบาทเด้อนี่เจ้า
งามเนาะ
<laughs> เขาเจ้าลกขายก็ประมาณนี้แหละ เฮาแบบว่าอันรับจ้างหั้นเด้
ไปหาอย่างใช้
ใช้เกือบโบกอุ้ยเจ๊กะหักแล้วมันบ่เจ็บหัวโปรตีนเลย เพราะว่าเกือบมันหนา น้ำเข้าเกือบเต็มอยู่น้ำฝน ว้า
อันนี้ไป
บรรยากาศ ฝนตก ค่ะ
มีจัดเลยเด้อ
ปีนี้เจ้าคือบ่ใส่เกิบเอื้อย
มา
เจ้าใส่รองทางในบ่
นี่คือแบบ เริ่มเท่าแล้วบ่
เริ่มแล้ว
แบบใส่ซับเมื่อกับมุนมัดเมื่อน่ะก็แก้ออกไหม
เริ่มเท่าแล้วหูซื้อกับมุนมันมุนนี่นะ
จากเป็นคนที่เคยอบผิวแบบว่า
เออ
อบน่ะ
ห้องก็ได้
จนบ่เห็นตาบ่ได้แต่กี้
ได้ชดเดียวก็เริ่ม
นี่เดี๋ยวนี้มีคนหนึ่งคนก็เริ่มนี่นี่คนเกือบสมๆนี่ อบผอกอบผิวได้เดี๋ยวนี้
แบบถ้าอ้วนอายุหลายขึ้นแล้วมันมุนมัดจนอดบ่ได้
ใช่คือคนนะฮู้โลก ไผไผยังวัยรุ่นไผผู้เฒ่านะวัยรุ่นนะเขาสิมักใส่ชงยีนผู้เฒ่านะมุดมัดเริ่มมุดมัดใส่บ่ได้ชงยีนน่ะ
เออข่อยมุนมัดแล้วใส่บ่ได้แล้วส่งยีนน่ะ
มันมุดมัดมันหันใจบ่ออกก็บัด
จาก
เริ่มเฒ่าแล้วฮู้จักแล้วว่าเริ่มเฒ่า
จากแต่ก่อนเคยสงสัยว่าเป็นหยังเขาได้ผัวเขาคือแบบว่าบ่แต่งตัวบ่หยังบ่บ่บ่อบผิวว่าซั่น เฮาน่ะเฮาขาใหญ่เด้อว่าเฮาสิบ่ใส่ทรงยีน
ลางเทื่อก็มันก็บ่มีเวลาเราสิมานั่งแบบว่า อันนั้นซั่นเด้
ตื่นมาใส่หยังแล้วก็ไปโลดเนาะ
โอ้ยหัวหอดบ่วีพู้นแล้วก็บ่ขาดขาดนี่
เดี๋ยวมันก็เบื่อ
อยู่ทรงใดก็ทรงนั้น
หน้าบ่ล่างไปแล้วแล้ว ล่างอยู่หน้าน่ะแต่ว่าผมน่ะบ่ได้ จุกเอาจุกเอาไป
มันด้วยความที่แบบว่าเฮา
บ่วีบ่แลเต็งเฮ้ยเองข้างว่าเขามันสิมี
เฮาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะ แล้วมันก็ต้องมีหยังหลายๆอย่างให้เฮ็ดเนาะ
มีแล้วได้
มีภาระภารกิจ
แล้วมันก็สิบ่มีเวลาให้บ่อนนี้เราต้องไปเฮ็ดบ่อนอื่นนำเด้ทุกคนมันสิประมาณ
โอ้ถ้าหมดพันอยู่เที่ยวเขา
มัดก้าเจ้า
เที่ยวเขาเป็นค่าชก
ข่อยนะมักจุ่มน้ำซะก่อน ทอบซองบาทคือหมู่บ่เป็ด
ป้าทำอย่างเงี้ยกับขี่งามอยู่เทิง
ทอบหลายๆหักบ่เพียงดอกแต่ว่ามันเคย
งามยังก็เจ้าบ่คิดเลยยายรุ่นเลย
งามเด้
เด้บางแน่
เลือกเลือกมาได้กระเบิดเรา
คันบ่ไปหาดำน้าเหือนี่เด้นี่ของไผนี่ ไปหาดำน้าเหือเขาได้ไหม
เอาที่ระดับแลคอยห้องใช่มือนะ
นะไป
คอยบ้านปุ้ยแล้ว
นอนกบกุ้งได้ยายรุ่น
ไทย
มันดับบ่ได้บ่โอ้ยเห็นพันกับบ่มีอยู่คือ
นอนก็กุ้งน่ะเด้
หดก็บ่ได้
ดำแล้วจะป้า
อืม
ป้ามันยังมันก็อยู่นะอยู่บ่แม่นบ่
ใช่แล้วแหละ
กล้าเรือแล้วก็เว้าไปอย่าหาดำ
เออ
บัดตอนมันเมื่อยแล้วในใส่ก็บ่อยาก
ดำกะโฮ
ดำสิงามเด้อ
ดำ
ครับอยู่ดอกโอ้ยห้ากุ้งดูดบ่เลยร้อยเอ้ย
โอ้ยแต่เก้างามเลยนอนก็กุ้งดำหน้านะเห็นบ่แถวนั้นนะงามกว่าหมู่
แม่นเหรอ แค่หน้าพกเสื้อลงไปเองเลย
หักงัวควายมักกัด
ไอ้น้อยนะ
ขอบใส่หัวใหญ่ นี่วิธีมัดก้าเจ้า นี่ มาหัดใส่ขามาแนวนี้ กิ้วกิ้วกิ้ว แม่คอยสอนได้แบบนี้นี่ ฮะ
จังหวัดร้อยพี่ตัก
บ่ได้นับซ้ำ ยี่ร้อยก็บ่ได้นับ
งามงามขนาดกะกันนี่นะ
บ่แม่น
สวัสดีท่านผู้ชม หลังจากที่พากันลกกาแล้ว กระดำน้าต่อพี่น้องจ๋า ยังเหลืออีกสามไฮแหละตะกร้า บรรยากาศดีดี มืดฝนแล้วก็ฝนปล่อยๆ พังเสียงเขียดจะหน้าห้อง มืดฝนเบิดมือมานี่ เอาผ้าดำซอยเขาเมย เดี๋ยวเขาแล้วเขาก็ไปซอยเฮานั่นล่ะ
เขาก็สิไปซับอยู่สองมือ ว่าไป บ่ไปซอยสิไปสายยังเหลืออยู่เจ้าเดียว
คันไผบ่บ่ไปซอยข่อยบ่ต้องผ่านแถวนี้ <laughs> น้องเหมยบ่ให้ผ่าน
บ่ได้นะมันผัดจุ่มกันอยู่บัดนี้
เออ
ทางเดินทางเดิน
ที่บ้านว่าเบิ่งใกล้ๆเป็นไปโก้
หน้าบ่มีก็สีดำวันอาทิตย์พี่น้องแต่ว่า มื้อวันศุกร์บ่ มื้ออื่นน่ะคนงานสิมา เนาะ มาลกกาวันศุกร์วันเสาร์ ดำนาวันอาทิตย์ลกกาสองมื้อ ยายลีก็ได้ข่าวว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิลงลกกาคือกัน
เอาดับแล้วบ่
และเพิ่นก็สิฟ้าวดำเฮ็ดโมดำแล้วแล้วก็อยาก ฟ้าวดำตอนแรกแล้วเพิ่นบ่ทันดำเพิ่นว่าเพิ่นอันว่านก้าน้ำหลังโม เพิ่นว่าสิเป็นเดือนหน้า บัดนี้เห็นผู้อื่นแล้ว ก็เลยอยากแล้ว เนาะพอของเจแลก็เครื่องแล้ว อีกจักสามสี่มื้อคือสิแล้วของเจแล อืม ดำตะกร้า แต่ว่าให้แถวนี้มันงามเด้พี่น้องแต่ละปี กอเขามีแต่กอซ้ำขานี่ บ่ต้องใส่ปุ๋ยเนาะเพราะมันเป็นหน้าตีนบ้านน้ำ ขี้เป็ดขี้ไก่ไหลลงมานี่
ปลูกผักเบิดปีนำเด้ค่ะ
และอีกอย่างก็เป็นไร่นาที่ปลูกผัก ใส่ขี้งัวใส่ปุ๋ยคอกหลาย มันงามอยู่แล้ว มันเขียว บ่ต้องใส่ปุ๋ย
เว้ยเนี่ยมึงน่ะนะนอนเขียวๆเนี่ยพูดหลักเขียวๆแล้วบอกแล้วบอก
แต่ว่าดำหน้าลายคนนี่แป๊บเดียวแล้ว อันนาสาวันนี่ก็ดำสามมือนี่เนาะ
สามมื้อแล้ว
คันแม่นมีกล้าแล้วตั้งแต่มือแรก เป็นประวัติศาสตร์ของเพิ่นที่ดำหน้าแป๊บเดียวแล้ว แต่ก็ยังเป็นรองอันลุงเลินอยู่ ลุงเลินคล้องแซมอันดับหนึ่ง แล้วก่อนโม ปีที่แล้วเพิ่นก็แล้วก่อนโมเนาะ
ปีหน้าเฮาสิเอาดีๆนะ
เหมยปีหน้าเฮาเฮ็ดหลายๆกว่าเก่าเนาะ เออให้เขาแล้วก่อน เขาสิได้มาซอยเฮา ปีนี้ก็เฮ็ดนาเพิ่มเด้ ไปเฮ็ดนายายรวยฟังนั่นเออไปไถไว้แล้วเรียบร้อย หน้าดำเนี่ยมันสิเป็นระเบียบ เนาะ และมันก็สิงามสม่ำเสมอ เกี่ยวง่ายแล้วก็บ่ค่อยมีหญ้า หน้าวานนี่มันสิบ่ค่อยเป็นระเบียบเด้ เกี่ยวยาก มองงามมองขี้ลาย มองที่มองห่าง ตัดก็ตัดยาก มันบ่เป็นแถว
แต่ว่าก้าน้อยก็ มันมันมันแพงกว่ากาใหญ่จะเลยยายรุ่น
กล้าเพิ่นน่ะมันเหลือพี่น้องอ่า มันเหลือแล้วเพิ่นก็ตัดถิ่มเครื่องให้ให้นะก็เหลือก็ตัดถิ่ม ตัดให้งัวแล้วเพิ่นก็ไถ แต่ว่าให้นี่ก็เหลือนี่เพิ่นว่าน้ำหลัง ตอนแรกแล้วเพิ่นย่านกล้าเพิ่นบ่พอว่ามันห่างแต่พอมันใหญ่แล้วมันก็บ่ห่าง บัดที่นี่เหลือก็เลยว่า บ่อยากให้ตัดอยากเอาไว้ให้เขาเจ้า
มันงามมันลกง่ายแต่เสียดาย
มันงามแล้วมันก็ลกง่าย กล้าน้อยพร้อม บรรยากาศเย็นๆหนาวๆพอเปียกฝน ฝนตก เมื่อกี้นี่ฝนตกแห้งแห้ง
น้ำจนว่าอ้างเลยในตะกร้าตะกี้บ่ได้มีน้ำเลย
โอ้ยอยู่หน้าลุงเลินแห่งคอยไปนะโอดเอิดบ่หยุดจักเทื่อ
ว้าที่นี่แล้วเลยในตะโมดำแล้ว
อยู่แถวบ้านกับผู้ดำก็ ดำก็มีผู้บ้านได้ดำก็หลายเด้
เห็นหาหมด
สายมือพันโคตรเพราะว่าคือเจ็บคือออกนอกเออ
พรุ่งนี้ ทีมงานเบาหมีกับสิมาเนาะ เอาคนงานมาหาคนว่าสันว่า แต่ว่าสิเอามาเพื่อน เขาเจ้าแน่เขาเจ้าสั่ง หาคนงานแถวบ้านบ่ได้
บ้านเฮาเขาก็จ้างเพลงแห้งเด้แบบ
แม่น
สองสามร้อย
อยู่แถวบ้านเนี่ย ถ้าจ้างวันละสองร้อยหาคนงานยาก ต้องจ้างสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อย
โอเคละทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ยาวแฮงตอนถ่ายมาแต่ป่าสิได้ลาแล้วจ้า
รอติดตามหน้าเบาหมีพี่น้องจ๋ารอรุ่นคนงานว่าจะมาพรุ่งนี้
จะมีผู้ใดแน่
หวังว่าสิบ่หลอกกันเด้ เดี๋ยวปันหอดมือพอบ่มา
ไปแล้วสบายดี
ไปแล้วท่านผู้ชมสบายดี ของปีนี้เจอกันซีซั่นหน้าปีหน้าพุ่นละหน้าสาวัน